ไม่ได้อะยาย
ตากเป็นหัวเดินก็คือ
เอาอ่าวันนี้มาตัดผมให้คุณพ่อค่ะ
ไปว่าอย่างมันยูมันนี่มันย่อมันยูมันนี่มันย่อมันไหล
อ่านี่
ย่อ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 อย่างวะ
มันอันนี้ มัน
มันที่หวีผมให้เจ้าย่อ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 อย่างเงี้ย
เป็นใจอันนี้ก็บ่ได้ชาร์จ หน้าชาร์จแต่น้ำตัดน้ำได้บ่
หวีอือหืออือหือยายายาพอตอีกทีอุ้ยยายายา
จ้า
มันบาดคนโอ้ย
เอา
หนึ่ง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 
เอากันไกลมามันอันนี้อ่ะว่า
โยมไปเนี่ยมันคั่วเลือหมดเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโยมไปตั้งมันไหม
อืมอืมอืม อืม
ความสุขเล็กๆน้อยๆตัดผมให้คุณพ่อโอ้ยไก่มันบ่คม
เอา
มูพญาเวลาไปแต่คนละมึงเมืองเก่าเมืองเดิม
ไปสร้างเมียงก็
บักไรกว่าเพิ่นว่าไปนะ
อัดคลิปอยู่
ยังไกลกับว่าคมเลยนะ
พอสมมุตินำไปต้องเรื่อง
ไม่ได้เลยมัน
เอาอย่างมาของขาคนกูเอาออกแล้ว ก็ท้องบนที่นี่นะท้องโอ้โอ้โอ้ขอหัก ใส่ใส่
เรียบร้อยแล้วยาย
โอ้จากนอน
เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ชาร์จไว้อันนี้กันไปไม่ได้
ลงไปโอ้ลงแน่ลงแน่
เอาคุยสิจ้าอัดคลิปอยู่อย่า
ลงลงเอาลง
นี่มันอ่อนมันหมดกำลัง
เอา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 
อืมมันมีกำลังไม่ได้ใส่น้ำมันนะ
อย่าเข้ากล้อง เอาอย่าเข้ากล้อง
น้ำมันหยอดน้ำมันที่ใส่นี่
จับไป
เนี่ยมันก็ไปไม่ไหว
เจ๊อย่าเข้ากล้องดูนี่ เอาดูกล้องมองกล้องมองกล้อง มองกล้อง
มันล่า
มองกล้อง คนอยากเข้ากล้อง
สายชาติอันนี้สายชาตินะสายชาติมันก็เห็น
สายชัดมันอยู่แต่นี้
ชาติจังได
นั่นเนาะ
ฮะ
ให้ชัด
กล้อง
ยอดใจชัดอ่ะ
เฮ็ดหยังอีก
ฮะ
นั่นสายชัดอ่ะวัน
ว่าไม่ได้ชาติไปตัดไปได้ปะ
น่าจะได้อยู่นะ
ได้เลย นะปกติเขาตัดนี่
นอนลงนั่งลงนั่งลงเอ
อ่ะนั่งอึบเดี๋ยวล่วง เดี๋ยวล่วงอ่ะเดี๋ยวล่วง เดี๋ยวล่วง
อย่างไปบ้านมันหรือบ่
ไปไหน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 
บ้านบ้าน
มันนี่มันบ่มีกำลังแล้วมันไม่ได้ใส่หยอดน้ำมันโอ้ได้ได้ได้
เข้าบ้านมัน หาแม่บ่ถึงบ่ไป
ไปว่าเขาไปว่าเขา
บ่ถือหูมันบ่ล่ะ
ค่อยๆเดินอ่ะนอนเค้ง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 ไปเค้งเค้งเค้ง
ไปว่าเขา
พัดลมอยู่ไหนเค้ง
บ่ดังเว้ย
เค้งเค้งเค้ง
ไฟบ่มีหรือ
ป้ามันก็
เค้งเค้งเค้ง
ตกน้อง
อืม
นั่นได้อยู่สวัสดีค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
มาจากโรงเรียนแล้วเหรอหน้าว่าท่านตัวเล็ก
สี่เอ้ย
โอ้ยปากกับดี
สายนี้ยังยังไงสาย
No, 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 no.
สั่นได้
อย่าไปเรียกเขาไปอย่าไปเรียกเขา
โอ้ย
ดื้อ
ที่ว่าอยู่นี่
ขี้เราขี้ดื้อ
อืมเออนั่นน่ะ
มันเห็นพ่ออยู่บืนก็คือเห็นบักเสกเนาะมันปันนี้ไปอยู่จังใดบุ
เกิดแล้ว
โวเวโวเวอยู่ไสบุเจ้าฝันว่าไปเกิดไป
จะเกิดเนื้อไปแล้ว มันไปมันไปล้าวไฟยุคผีภาษาคน
พ่ออีไปกันเด้อว่าติ
อืมพอไปก็เนื้อไว้เป็นตัวไป
นะ นะเอากี่นาที
เห็นแต่จังลงพัดเป็นบ่เห็นเอา
เอากี่นาที เอากี่นาที
บักเตกนี่
เอาเจ้
มันบอกว่าอีไปก่อนเด้อ
ถ่ายด้วยคุยด้วย
มา
แต่ว่าฝันเห็นจักเที่ย
ที่เรา
อืม
ผีภาษา
บ่ฝันพ่อฝันเห็นเลย
ทางน้ำบักขีดนี่แหละ
อืม
แต่พ่อบ่ฝัน
เสร็จแล้วตัดผมให้พ่อ
บ้านดีหลุมเนี่ย
บังกล้อง บังกล้อง เออ นั่นแหละ
บ่ฝันเห็นผู้ใด
ปักปักปัก
ปัก
นอนแล้วก็แล้วไปบ้านไปเกิดแล้วก็ดีใจนำนี่ก็บ่สิคันว่าอีไปก่อนเด้อบ่แม่นมาหาซื่อๆเด้
ครับ
เอาบ้านเขาก็อยู่ผีว่าสร้างบ้านคน ได้บุญหลายได้เสกมันมาบอกหอย
บอกตอนไหน
ตอนนั้นได้ที่
ได้ถือบ่ล่ะ
คือ
บอกอยู่หรือ
ก็ได้สร้างพานด้วยนะ
เหรอบอกตอนไหนบ่เห็นรู้เรื่อง
อ๋อสี่สามตัวตรงกันเนาะ
บ่รู้เรื่องเด้อล่ะ
กำลักที่ฝันเห็นอยู่มื้อใดวานตอนนี้บ่
เหรอ
บ่ฝันเห็นตั้ง
ยายจับปลั๊กดู
หมายถึงว่าฝันเห็นบักเจกับเพียเคยอยู่บ่บ่มาหาเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันหลวมนะ
จับไว้
พักมันหลวม
พอไปรถสู
พอแล้วล่ะอืม
ก็ได้แล้วล่ะพอแล้วล่ะ
พอแล้วเดี๋ยวบ่ไปใส่ดอก
เมื่อไงนี่ตัดหนวดได้ไหม
ครับมีเงิน
อันหน้าทั้งหลังมันสิมันค่อยเออมันค่อยจับปักจับปัก
ปลั๊กหลวม
นี่พอแล้วนี่ตัดให้แม่ไปดิพอแล้วยายแม่มาแม่
แล้ว
ปลั๊กหลวมมาก
เออบ่ตัดก็ได้ดอก
ตัดอันนั่นขอบขอบมันสิ
พอขึ้นอย่างน้อย
ปลั๊กมันหลวมไม่ได้ค่าไหนดี
มันไปใส่เนาะ
มันยางไปแล้วรถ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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยายยาย
เฮ้ย ต้องจะต้องจะไปแล้วไปนำเพิ่นมาทัน
แม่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 
ยา
โอ้โอ้อย่าจับอย่าจับ
โอ้ยย่านกูลูก
พายยาวกว่านั้นตียะ
เอาเดี๋ยวแล้ว
ใช่อยู่
เอาจะบิดแล้วบิดแล้วนะ
ก็พายพายอ่า.